ฉันอยากได้พ่อหมีคนเก่าคืน ฉันคบกับแฟนมา7 ปีแล้ว ตอนนี้เราอายุ 20 กว่าทั้งคู่ ฉันรู้จักเขาผ่านทางเพื่อนสนิทเขาสมัยเรียนอยู่ม.5 ฉันตกหลุมรักเขาตั้งแต่ที่เห็นครั้งแรก เขาเป็นคนท้วมๆ เตี้ยกว่าฉันหน่อย และคนอื่นก็คิดว่าเขาไม่ได้หล่ออะไรนัก แต่ฉันชอบนิสัยเขา เขาเป็นคนดูแลคนอื่นและน่ารัก เราขำมุกแบบเดียวกัน ฉันชอบรอยยิ้มเด๋อๆของเขา เขาจะชมฉันบ่อยๆว่าฉันแต่งหน้าสวย เขาเป็นคนที่เห็นว่าสีลิปสติกมันต่างกัน เห็นอายไลเนอร์ใหม่ เห็นขี้แมลงวันที่ขึ้นใหม่ ฉันยังเก็บจดหมายที่เขาเขียนให้ฉันในวันครบรอบของเราอยู่เลย เขาเคยโดนบูลลี่หลายครั้ง และมีปัญหาไม่มั่นใจตัวเองอย่างมาก ฉันก็อยู่กับเขามาตลอดช่วงนั้น และก็เป็นกำลังใจให้เขาอย่างดีที่สุด ฉันบอกเขาว่าฉันชอบทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเขา และไม่ได้อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรเลย วันนั้นเขาร้องไห้ 3 ปีก่อนเราตัดสินใจสมัครฟิตเนส เราให้สัญญาว่าจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เราเคลียร์ตู้ขนม เปลี่ยนของกิน เพื่อทำให้ได้ตามเป้าหมาย เราเคยถอดใจกันหลายครั้ง แต่ก็ช่วยเตือนกันและกัน และกลับเข้าสู่เส้นทางที่ตั้งใจไว้ได้ พอเวลาผ่านไปเขาลดน้ำหนักได้เกือบครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เขาแข็งแรงมาก มีกล้าม มีซิกแพค ฉันภูมิใจเขามากด้วย แต่ปัญหาก็คือ ตอนนี้เขากลายเป็นคนใหม่ ถ้าไม่เข้าฟิตเนส เขาก็จะไปทำงาน หรือไม่ก็นอน เพื่อให้หลับให้ได้ 8 ชั่วโมง เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เขาจะพูดถึงอาหารที่ฉันกิน น้ำหนักฉัน เขาเริ่มเอาคอมเมนต์ของสาวๆ ที่มาเม้นในรูปที่เขาถอดเสื้อให้ฉันดู สาวๆ บอกว่าเขาฮอตมาก อยากจับซิกแพคเขาพูดอย่างภูมิใจ เขาตอบผู้หญิงคนหนึ่งว่ามาจับซิกแพคเขาตอนไหนก็ได้ ฉันคุยกับเขาตรงๆ บอกเขาว่าพูดแบบนี้ทั้งๆที่มีแฟนแล้วมันไม่ให้เกียรติกัน เขาบอกว่าก็แค่เล่นมุกขำๆ และฉันก็แค่ไม่มั่นใจตัวเองเท่านั้น เขาไม่เคยบอกรักฉันอีกแล้ว เขาจะคุยกับฉันแค่เรื่องแผนการออกกำลัง ไม่เคยสนใจเวลาฉันเล่าเรื่องชีวิตฉันให้เขาฟัง เราไม่ได้ออกไปไหนด้วยกันอีกเลย เพราะเขาอายที่จะเดินกับฉัน เขาคิดว่าฉันจะทำให้เขาดูไม่ดีไปด้วย เพราะฉันก็ไม่ได้หุ่นนักกีฬาหรอก ฉันสูง 165 หนัก 56 ฉันตะโกนใส่เขา บอกเขาว่าฉันคบเขา ทั้งๆที่เขาหนักกว่าฉัน2 เท่า แล้วก็คอยปกป้องเขาเวลามีใครดูถูก เขาบอกฉันว่าอย่างน้อยเขาก็เปลี่ยนแปลง และที่ฉันยังเป็นเหมือนเดิมต่างหากล่ะ ที่เป็นเรื่องน่าเศร้า เขากลายเป็นคนใจร้าย และฉันก็เสียใจมาก ฉันเอาจดหมายที่เขาเขียนให้มาอ่าน แล้วก็ร้องไห้เป็นชั่วโมง ผู้ชายที่ฉันรักก็เหมือนกับตายไปแล้ว อีก2 เดือนจะหมดสัญญาเช่าห้อง ฉันจะตัดเขาออกจากชีวิต ฉันเคยคิดว่าจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แต่ฉันคงไม่มีทางอยู่กับคนที่ดูถูกฉันได้อีกแล้ว ทั้งที่ฉันเป็นคนให้กำลังใจตอนที่เขาไม่มั่นใจตัวเองด้วยซ้ำ ฉันเสียใจมาก ฉันคิดถึงเขาคนเดิม แฟนฉันที่คบมา7 ปี เคยเป็นพ่อหมีที่น่ารักได้เปลี่ยนไปกลายเป็นผู้ชายงี่เง่า ตั้งแต่เริ่มออกกำลัง